เลือกทุ่มสั้นดีกว่าครับ แล้วจังหวะนี้ย้อนมาจอดจ้อโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
สุดๆครับ โอ้โหลูกนี้เดี๋ยวต้องดูว่า
ท่าอะไรก็ไม่รู้ครับ
ล้ำไหมแต่ไม่ล้ำแน่ๆครับ
ไม่น่าล้ำครับ
โอ้โหลูกสูตรครับ
เพราะ เพราะว่าตอนที่
โอ้โหฟุกเอ้ยไอ้ฟุกโอ้ยให้มันชนะก่อนฟุก
<laughs> ชอบ ชอบเออชอบจริงเลย
มาที่บุญโชมาที่ซาเวตอีกรอบหนึ่งไหลมาจามอนจามอนยิงโอ้โหคมกริบเลยครับ
โอ้ย
โอ้โหคมมากครับจามอน
หนุ่มคนนี้มันมีของครับ โอ้โหแล้วดูดูดีใจตีตีตีกอล์ฟซะหน่อยครับแต่ต้องยอมรับเลยครับว่านี่ครับ นี่คือจังหวะของเด็กหนุ่มวัยสิบสี่ปีครับตรงกระเอาละครับแล้วบุญโชบุญโชช้าไปหน่อยครับไม่จ่ายยังได้อยู่ทีนึงเอาครับหลุดมาแล้วจามอนเหมือนเดิมเหมือนเดิมคราวนี้เพิ่มเติมเพิ่มเติมโอ้โห
โอ้ย โอ้โห
สุดๆไปเลยครับโอ้โห เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะประตูเพิ่มเติมสุดๆครับจามอน
โอ้โหนี่สูตรสำเร็จครับ double touch แล้ว stunning shot ครับ double touch หลอดม่วงครับแล้วมาจากเด็กสิบสี่อย่างจามอนครับ
โอ้